สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Bloody Bastards กับตะลุงผจญภัย เพิ่งเข้ามาส่องดูในอุปกรณ์การแต่งตัวนะ นี่มันมีหมวกด้วยที่ป้องกันเวลาที่โดน อาวุธตีลงมาอย่างเงี้ยใน EP ที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเจอกับนักดาบนะ ที่เขาแบบมี อุปกรณ์ป้องกันหัวนะ ตรงนั้นนะทำให้เราแอบปวดหัวเลยงั้นเราต้องใส่เข้าไปก่อน บอกเลยว่า บันเทิงแน่นอน แล้วเราก็ถึงด่านที่เท่าไหร่กันแล้ว15มา15ก็15ดูเฮ้ยเฮ้ย ดาบคู่นายคือคิริโตะเหรอ
ใส่เสื้อโค้ทสีดำ ถือดาบมือเดียวแต่ไม่ใช้โล่ อย่าบอกนะว่านักดาบสีดำ หมอนี่มัน solo player ที่อยู่แนวหน้า beater แห่งกลุ่มพิชิตเกมครับ
ยังไงล่ะ ยังไงยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงยังไง แต่นายไม่มีอุปกรณ์ป้องกันไงล่ะนายประมาทไง นายประมาทเกินไปนะตะลุงหัวร้านเราหัวไม่ร้านเราทรงผมเรามีทรงผมผมยาวด้วย นี่เราแต่นายทำอะไรเราได้บ้างไหมล่ะ นี่เลยครับนี่เลยอุ้ยคิริโตะคุงคิริโตะคุงคิริโตะคุงจะตายแล้วนะ ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวบอกมายกโล่ ดาบหลุดไปทีนึงแล้วก็ตายเฮ้ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดา นี่เลย ตารุงคนนี้เนี่ยตารุงคนเดิมหรือเปล่าถอยเชิงก่อนยกเอ้ย ยังไง เขาเป็นมีดสั้นนะเราไม่จำเป็นต้องยกสุดมะโล่ นี่แต่ว่ามันติดนะมันเดินเข้ามาประชิดเลยถอยไปด้วยเพื่อน นี่ไง ข้อเสียของเราก็คือเราต้องตีแบบประชิดหน่อยนึง นายไม่มีอาวุธแล้วเดี๋ยวนายตัวขาดแน่เพื่อน บอกเลย นี่ไงนี่ <laughs> แค่มือเปล่าแล้วจะมาสู้กับคนมีอาวุธในชุดเกราะนายมันคิดผิดไปแล้วนี่ไงสุดท้ายนายก็ตัวแตก โอ้ตกลงคนนี้ดูจากใบหน้าแล้วช่างน่ากลัวน่าจะผ่านศึกมาโชคโชน ดีครับลุงเปิดก่อนได้เปรียบไงล่ะสงครามน่ะมันไม่มีหรอกนะความเห็นอกเห็นใจ สวัสดีครับนี่อะไร ฟันเข้าไปฟันเข้าไปนี่ไงล่ะ คนที่รอดเป็นคนสุดท้ายต่างหากล่ะที่จะได้เขียนบันทึกเรื่องราวความเป็นมา นายน่ะได้ตายไปแล้วเอ้ยเอ้ยยังไงล่ะมีโล่ ทิ้งโล่ไม่ลงจริงเกมนี้ เอ้ย เอ้ยเอ้ย อาจารย์แห่งเลือดรู้จักไหมนี่เรา Bloody Bastards นี่ไงโอ้ขวานเฉาะเฉาะนายมุดเข้ามาใต้เรามันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะเพื่อน ส่วนหัวเราก็มีอุปกรณ์ป้องกันนายไหนแค่โดนขวาน ควงสวิงสวิงแล้วก็แต่ โอ้มาหล่อมาก เฮ้ย เขามีหมวกที่ดูดีกว่าเรานะ แล้วถอยมานิดนึงมาดินี่ นี่นี่เราต้อง นี่นี่นายคิดว่าหมวกนายเนี่ยมันป้องกันนายได้หรือเปล่าล่ะอุ้ยแต่ว่าเราเจ็บนะ นี่นี่สับเข้าไปถ้าแขนเขาขาดเนี่ยจะดีมาก นี่ไงนี่ไงใครขยันออกอาวุธก่อนคนนั้นจะมีโอกาสได้ damage มากกว่าและนายเนี่ยกำลังจะตายนายรู้หรือเปล่านี่ล่ะนี่โอ้ยเรียบร้อยติดมาเลยติดกับขวานมาเลย จะใครแล้วก็ไม่หวั่นมามากวิเขาใช้กระบองอันนี้นะแต่ลุงคนนี้ ใส่ชุดเกราะซะด้วย นี่แต่อาวุธตะลุงมันไม่มีคมไง แต่ว่าอาวุธเรามันมีคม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 มันทำให้แขนขาดได้เลยนะอุ๊ยอุ๊ยแล้วยังไงก่อนแล้วยังไงล่ะยังไม่โดนเลยสักที บอกเลยว่าเรามีโล่ที่ป้องกันและถ้าโล่เราไม่แตกนายก็ตายอย่างไงล่ะ โอ้โหตัวแตกไปโอ้ EP นี้มาโหดจัดเลยเรา ว้าวตรงนี้ โล่เขาดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยอะไรครับเนี่ย ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิฮะก็มาโล่ดีกว่าแล้วไง แต่ก็ไม่ใช่แค่โล่นะชุดเขา เสื้อผ้ารองเท้าดีกว่าเราหมดทุกอย่างอีบ้าเอ้ยแต่ว่าด้วยความที่เป็นเลือดนักสู้ แม้อาวุธจะด้อยกว่าแต่เราก็จะสู้ <laughs> เฮ้ยยังไง <laughs> มันท่าอะไรกันวะเนี่ยนี่นายน่ะติดเราเกินไปหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายเอ้ยเราก็โดนเหมือนกันแต่เขาโดนเยอะกว่าแล้วเขาโดนเยอะกว่าขออีกทีเดียวขออีกทีเดียวเต็มเต็ม อาวุธหลุดมือก็ตัวแตกครับ